ป้าแก้ว แกเป็นแฟนรายการ ที่ชื่นชอบในช่วงเรื่องราวลี้ลับ แกบอกว่า รับฟัง รายการตั้มแวะมาคุย ในช่วงเรื่องราวลี้ลับนี้มานานหลายเดือน ซึ่งล่าสุดนั้น เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อย เลยอยากจะลองส่งเรื่องราว ที่พบเจอมากับตัวเอง มาให้กับทางทีมงานได้ออกอากาศบ้าง ป้าแก้ว มีอาชีพขายของ จำพวกสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไป ปัจจุบัน มาปักหลักขายของอยู่ย่านรังสิต กับสามีใหม่ สามีเก่าแกนั้นประสบอุบัติเหตุ ขับรถไปชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิต ส่วนลูกๆในตอนนี้ก็โตมีครอบครัวกันไปหมดแล้ว แกเล่าว่า แต่ก่อนนั้นที่ยังไม่มาขายของที่รังสิต ก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านในจังหวัดลพบุรี ซึ่งก็จะมียายของแกอยู่ด้วย รวมทั้งสามีใหม่ และลูกสาวอีกสองคน สำหรับยายของแกนั้น ก็มีศักดิ์เป็นยายชวดของลูกสาวทั้งสอง ถึงอายุอานาม จะแปดสิบปลายๆแล้ว แต่ก็แข็งแรง มีกำลังวังชา ที่จะเดินเหินไปมาหาสู่ กับลูกหลาน ที่ปลูกบ้านอยู่ใกล้เรือนเคียง ซึ่งอยู่ติดติดกันไม่ไกลกันมาก แถมแกยังเป็นที่รักของเหลนสาวทั้งสองคนอีกด้วย เหลนทั้งสองคนนั้นกลับมาจากโรงเรียนทีไรก็จะมาบีบนวดให้ยายชวดอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ยายของป้าแก้วนั้น แกจะติดบุหรี่เป็นอย่างมาก ซึ่งแต่ก่อนนั้น จะสูบยาเส้นมวนใบจาก ต่อมาก็เริ่มมีบุหรี่เข้ามาขายในหมู่บ้าน จึงเปลี่ยนมาสูบบุหรี่แทน สูบจนมาอายุขนาดนี้แกก็ยังไม่ลดจำนวนลง และนั่น ยายก็มักจะโดนลูกๆหลานๆเตือนเรื่องการสูบบุหรี่ โดยเพราะอายุมากขึ้น ก็ห่วงกันเรื่องของสุขภาพ ยาย ยายเบาๆบ้างนะไอ้ยาสูบเนี่ย ป้าแก้วบอกยาย เออเออเออ เอานะกูรู้ กูชอบ เดี๋ยวกูจะเพลาๆลงมึงไม่ต้องมาบ่นกูมากกูรำคาญ ยายว่าอย่างนั้น จนมาอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งหมดนั่งล้อมวงกินข้าว วันนั้นเป็นมื้อเย็น กินกันอยู่ดีๆ จู่ๆยายก็ล้มหงายหลังตึงยังไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย มันทำเอาป้าแก้วและคนอื่นๆพากันตกใจ สามีของป้าแก้วตั้งสติได้ ก็อุ้มร่างของยายขึ้นรถปิกอัพ นำไปส่งโรงพยาบาลที่อำเภอทันที เมื่อเข้าห้องฉุกเฉินแล้ว หมอได้เดินมาแจ้งอาการของยาย ให้ทุกคนทราบ ว่าแกนั้นเป็นถุงลมโป่งพองในระยะสุดท้าย ด้วยเพราะสูบบุหรี่จัดมานานหลายสิบปี หมอคะ ยายจะอยู่ได้นานแค่ไหนคะเนี่ย ป้าแก้วถามขึ้น หมอดูอาการของคนไข้แล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะเกินสองวันนี้ล่ะ ก็ให้ตามญาติญาติมาดูใจแล้วกันนะครับ หมอตอบอย่างนั้น ทั้งป้าแก้วและลูกๆรวมทั้งญาติญาติที่มาโรงพยาบาล ต่างร้องไห้กันระงม สายวันถัดมา มันตรงกับวันศุกร์ ป้าแก้วให้ลูกสาวทั้งสองคนหยุดเรียน เพื่อที่จะได้ไปดูใจยายชวดเป็นครั้งสุดท้าย แม่ หนูไม่อยากให้ยายชวดเป็นอะไรเลยอ่ะ หนูรักยายชวด ลูกสาวบอกแก ทั้งป้าแก้วและสามี รวมทั้งลูกสาวอีกสองคน ตลอดจนญาติ ต่างก็มาโรงพยาบาล แต่หมอผู้ที่เป็นเจ้าของไข้กลับเดินมาบอกทุกคนว่า ยายอาการดีขึ้นอย่างน่าแปลกใจ จนสามารถที่จะเดินทางกลับไปพักที่บ้านได้โดยไม่ต้องอยู่โรงพยาบาล แต่นั่น อาจจะไม่เหมือนเดิม คือรู้สึกตัว แต่ต้องอาศัยออกซิเจนจากถัง และที่สำคัญ แกจะเดินเหินไม่ได้แล้ว คำพูดของหมอ ทำให้ทุกคนดีใจ ที่ยายนั้นจะได้อยู่กับลูกหลานต่อไป ถึงแม้ว่าจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม หลังจากยายกลับมาอยู่บ้าน ป้าแก้วกับสามี ก็ต้องออกไปขายของทุกวัน ช่วงเวลากลางวัน ก็จะฝากฝังญาติข้างๆบ้านมาคอยป้อนข้าวป้อนน้ำ ตกบ่าย ลูกสาวสองคนกลับจากโรงเรียนมาก็มาช่วยกันดูแลต่อ จนถึงหัวค่ำ ที่ป้าแก้วกับสามีกลับมาจากการขายของ ป้าแก้วจึงจะได้ดูแลปรนนิบัติผู้เป็นยายต่ออีกทีหนึ่ง จนมีอยู่วันหนึ่ง ก่อนที่จะออกไปขายของกันนั้น ญาติคนหนึ่งก็มาบอกว่า ตั้งแต่ยายกลับมาอยู่บ้าน ทำไมกินข้าวกินปลาเยอะมากกว่าแต่ก่อน ที่สำคัญ กลับมีคนเห็นว่า ในช่วงกลางวันนั้น แกเดินกวาดบ้านไปมา ซึ่งนั่น มันเป็นไปไม่ได้ เพราะยายนั้นนอนติดเตียงแล้ว ในบ่ายวันนั้น ลูกสาวของเธอกลับจากโรงเรียน ก็มานั่งทำการบ้าน อยู่ใกล้ๆกับเตียงที่ยายนอน จู่ๆยายชวดก็ลุกขึ้นมานั่งมองตาขวาง แล้วคุยนู่นคุยนี่เสมือนกับเป็นคนปกติ จนเวลาผ่านไปราวเกือบเที่ยงคืนกว่า ป้าแก้วก็กลับจากไปขายของ เพราะวันนี้ แกและสามีเลยไปขายของงานวัดต่อเลยกลับมาดึก ก็เจอยายลุกขึ้นมานั่งมองตาขวาง และพูดจาคุยรู้เรื่อง แต่แกไม่ได้คุยกับป้าแก้ว ยายเหมือนกำลังคุยกับใครที่มองไม่เห็นอยู่ มันทำให้ป้าแก้วรู้สึกตกใจกลัวมาก เพราะนั่น กลับดูไม่เหมือนยายคนเดิมเลยแม้แต่น้อย ป้าแก้วเลยไปปรึกษากับสามีว่าจะทำอย่างไร จึงได้ลงความเห็นกันว่า จะไปหาหลวงตาที่วัด ซึ่งท่านนั้นเคยเป็นเพื่อนกับยายสมัยที่เป็นฆราวาส เมื่อพบท่าน หลวงตาได้นั่งทางในดูก็บอกว่า นั่น ไม่ใช่ยายของป้าแก้วอีกแล้ว ยายได้ตายไปกับ สังขารเดิมในวันแรกที่พวกเขา นำส่งโรงพยาบาล แต่ที่อยู่ในร่างนั้น กลับเป็นผีตายโหง ที่หิวโหยมาสิงสู่ร่าง หากไม่เชื่อ ก็ให้นำสายสิญจน์ที่หลวงตาไปใส่ไว้ใต้หมอนของยายแล้วจะเห็นเอง ป้าแก้วและญาติญาติ ต่างกลัวไม่กล้าที่จะนำสายสิญจน์ไปใส่ใต้หมอน สุดท้ายสามีของแกก็เลยจัดการเอง ในขณะนั้น ยายหลับเหมือนตาย จนตกราวกลางดึกเสียงยายก็ดังขึ้นมา พวกมึงเอาอะไรมามัดยายไว้ มึงมาเอาออกไปนะ จะวัดกูไว้ทำไม ยายร้องอยู่แบบนี้เกือบทั้งคืน เช้ามายายไม่ยอมกินข้าวไม่พูดจาอะไรเอาแต่นอนหลับตา บางทีก็อ้าปากค้าง แล้วก็หาว จึงปิดปากลง ทุกคนดูอาการของยายแล้ว แกไม่น่าจะรอด แต่เหมือนแกกำลังทรมาน เพราะแกอ้าปากหาวบ้าง มือแขนกระตุกบ้าง มีเสียงบ่นปวดเจ็บร้อนมาจากในลำคอ สามีของป้าแก้วได้ไปนิมนต์หลวงตาจากที่วัดมาบ้าน ทันทีที่หลวงตาก้าวเข้ามา ร่างของยายก็ดิ้นทุรนทุรายขึ้นมา นั่นถ้าเป็นยายจริงทำไมถึงจะต้องแสดงอาการแบบนั้นด้วย หลวงตามานั่งใกล้ๆ สวดมนต์นะโยม นึกถึงพระท่านไว้ หลวงตาก็เริ่มสวดมนต์ป้าแก้วจับมือยายขึ้นพนมเหนือหน้าอกในขณะเดียวกันนั้นน้ำตาก็ไหลออกมาจากตาทั้งสองข้างทั้งๆ ทที่ยายนั้นนอนหลับตา อาการหาวอ้าปากและเกร็งเป็นระยะเป็นอยู่แบบนั้นสามครั้ง ยายก็สิ้นลมหายใจอย่างสงบ หลวงตาบอกว่าผีตายโหงในร่างของยายมันกักขังดวงวิญญาณ ของยายเอาไว้ ด้วย ต้องการที่จะให้ยายนั้นทนทุกข์ทรมานไม่ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่ทว่าในตอนนี้วิญญาณของยายได้ถูกปลดปล่อยแล้วแล้วได้นำไปสู่ สัมปรายภพวิถีธรรมที่ต้องไป ส่วนวิญญาณผีตายโหงที่แฝงร่างมาจากโรงพยาบาลนั้นมันหิวโหยเพราะไม่ได้กินอะไรเลยจึงได้มาสิงสู่อยู่ในร่าง และสังขารนี้ หลังจากเสร็จงานศพของยายแล้วที่บ้านของป้าแก้วในลพบุรีก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นอีกเลย จนทุกวันนี้แกนั้นได้ย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากค้าขายที่รังสิตอยู่หลายปีแต่นั่น ก็ยังคงไม่ลืมเรื่องราวของยายที่ประสบพบเจอมาจวบจนถึงทุกวันนี้